สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง UsaBikeee ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับเรื่องราวสุดมันเกี่ยวกับยานพาหนะ เทคโนโลยีและประวัติศาสตร์ทางทหารฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา เครื่องบินที่ทนทานโหดและเสียงปืนที่หลายคนจดจำได้ทันทีเมื่อได้ยิน นั่นก็คือ A10 Warthog หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือ A10 Thunderbolt II หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเครื่องบินรุ่นนี้ถึงถูกเรียกว่า Warthog หรือหมูป่าหน้าตาของมันไม่ได้สวยหรูเหมือนเครื่องบินเจ็ตลำใหม่ๆ แต่สิ่งที่มันมีคือพลังอำนาจความแข็งแกร่งและบทบาทสำคัญในสนามรบจริงๆ จุดเด่นที่สุดของ A10 อยู่ที่ปืนใหญ่ GAU 8 Avenger ขนาด 30 มิลลิเมตรที่ติดอยู่ด้านหน้า ซึ่งสามารถยิงได้มากกว่า 4,000 นัดต่อนาที เสียงที่ออกมาจึงเป็นเอกลักษณ์ที่ใครๆเรียกว่าเสียง BRRRRT นั่นเอง A10 ถูกออกแบบมาเพื่อทำภารกิจสนับสนุนกองทัพภาคพื้นดินโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีรถถังยานเกราะหรือการช่วยเหลือทหารที่ติดอยู่ในสนามรบ เครื่องบินลำนี้สามารถบินต่ำและช้าเพื่อเล็งเป้าได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังมีเกราะที่แข็งแรงมากจนสามารถทนกระสุนปืนกลหนักได้ และในหลาย ๆ กรณีนักบินสามารถนำเครื่องบินที่เสียหายหนักกลับมาลงจอดได้อย่างปลอดภัย สิ่งที่ทำให้ A10 โดดเด่นอีกอย่างคือการบำรุงรักษาที่ง่าย มันถูกออกแบบมาให้ใช้งานในสนามบินชั่วคราวหรือรันเวย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบได้ จึงเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับสถานการณ์การรบจริงๆ ในหลายสมรภูมิตั้งแต่สงครามอ่าวเปอร์เซียจนถึงสงครามในอิรักและอัฟกานิสถาน A10 ได้พิสูจน์ความสามารถของมันมาแล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องราคาหลายคนอาจอยากรู้ว่าเครื่องบินที่มีความสามารถมากขนาดนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการสร้าง ข้อมูลจากการจัดซื้อของกองทัพสหรัฐอเมริกา ระบุว่าต้นทุนในการผลิต A10 แต่ละลำอยู่ที่ประมาณ 18 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงยุค 1970 หากปรับมูลค่าเงินตามอัตราเงินเฟ้อในปัจจุบัน ราคาจะสูงกว่านั้นมาก โดยในยุคใหม่ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและปรับปรุงเครื่องบินรุ่นนี้ทำให้ราคาต่อหนึ่งลำอาจแตะระดับกว่า 30 ล้านดอลลาร์ขึ้นไป นอกจากนี้ยังต้องบวกค่าใช้จ่ายในการดูแล การฝึกนักบินและอะไหล่ที่ใช้ในการซ่อมบำรุงตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งหากรวมทั้งหมดแล้ว A11 ลำอาจมีมูลค่าเกินกว่าหลายสิบล้านดอลลาร์อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเครื่องบินรุ่นใหม่ๆอย่าง F-35 จะมีราคาที่สูงกว่ามากแต่หลายคนยังคงเชื่อมั่นว่า A10 คือเครื่องบินที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการโจมตีภาคพื้นดินในระยะไกล สิ่งที่น่าสนใจคือกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเคยมีแผนจะปลดประจำการ A10 หลายครั้งแต่เสียงคัดค้านจากทั้งนักบินและทหารภาคพื้นดิน รวมถึงนักการเมืองบางส่วนทำให้โครงการนี้ถูกเลื่อนออกไป เพราะหลายคนยังมองว่าไม่มีเครื่องบินรุ่นใหม่ใดที่สามารถแทนที่ A10 ได้จริงๆ เสียงปืนที่เป็นเอกลักษณ์และความสามารถในการบินในระดับต่ำพร้อมโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ เป็นสิ่งที่ทำให้ A10 กลายเป็นตำนาน หากมองในแง่ยุทธศาสตร์เครื่องบินรบหลายลำถูกสร้างมาเพื่อความเร็ว ความทันสมัยและระบบอาวุธอัจฉริยะแต่ A10 กลับถูกสร้างมาเพื่อความแข็งแกร่งและความทนทานต่อสถานการณ์จริงในสนามรบ นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันยังคงถูกใช้งานมากกว่า 40 ปีหลังจากการผลิตครั้งแรก จินตนาการดูว่าหากคุณอยู่ในสนามรบและได้ยินเสียง BRRRRT ดังมาจากท้องฟ้าเสียงนั้นคือความหวังสำหรับฝ่ายเดียวกัน และคือฝันร้ายสำหรับฝ่ายตรงข้าม A10 ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การสนับสนุนและการปกป้องทหารภาคพื้นดิน ดังนั้นราคาหลายสิบล้านดอลลาร์ที่ต้องจ่ายสำหรับเครื่องบินหนึ่งลำอาจดูแพงมหาศาลแต่สำหรับกองทัพแล้วมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะสิ่งที่ได้กลับมาคือความสามารถในการช่วยชีวิตทหารจำนวนมาก และการทำลายเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามช่อง USA Bikeee ของเราเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวสุดมันเกี่ยวกับเครื่องบินรบ ยานพาหนะและเทคโนโลยีที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ